ก็หาตัว
เป็นไงครับแซม
น้ำบักเด็กหน่อยล่ะเด็กหน่อยมันออกไป
หาคลิปได้หรอ ไม่ได้30โลนะ
ไปบ้านแถวนั่นล่ะ
อะไรพี่
พ่ออร่อยไหม
ให้ 30 โล
อร่อยนะโอ้โห
เออมัน
อาบน้ำอยู่กินข้าวพร้อม
นี่นะ
ใช่ กองทัพต้องเดินด้วยท้อง2-3 วันนี้กินข้าวไม่อร่อยเลยว่าไม่สบายวันเนี้ย โคตรอร่อย
แม่ ว่าอย่างนั้นแล้วเจ๊
นี่
ไปจะเลี้ยงอยู่ดิ
โคตรอร่อยเลยแม่ นี่แม่ถึงขนาดต้องทอดไข่เพิ่มอีกโอ้โห
น่าเลี้ยงอยู่นะเนี่ย
นี่ฮะมีทหารมาร่วมวงกับเราด้วยนะฮะ
ไปหลังมาคุมงานหมอ
มีทหารกับหมอลำปะทะกันนะครับตอนนี้ งานเข้าแล้วครับ ทหารกับหมอลำปะทะกัน
โจ คุณแกเห็นอันเพิ่นถามอยู่ดิ
เอาละครับ
เดี๋ยวหาสูมาก่อน
ทหารกับหมอลำปะทะกัน
ทหารหมอลำปะทะกัน
อาจารย์
แค่ชื่อคลิปเยอะ
ครับ ครับ
เก็บ
ดีนะคุณ
เอาไหมเนี่ย เอาไหม
อร่อย
24
อร่อย
เดี๋ยวครับ
แม่ครับเอาอยู่แม่ครับพ่อเราพวก
นี่ครับมา
นี่ ผัดหน่อไม้อร่อยมาก
เตรียมพริกน้ำปลาพริกน้ำปลาก็อร่อย
ไข่เจียวพริกน้ำปลา
เป็นยังขอให้เป็นบักเผาเลยบ่ต้องกินอะไร
โล่งเลย ไม่ได้กินข้าวสวยมาหลายมื้อ
โอ้ปากใจไม่น่ากลัว
ต้มตำก็อร่อยนะครับ
ครับ
อันนี้ถวายวัดเลยที่เกี่ยวกับกรุงเทพ
เหรอ
ถวายหมดโลด
เอาโลดก็โลดโอ้ห้องน้ำจ้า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  จ้าโอเค
พรุ่งนี้ผมส่งบิลให้
อึ๊บอัพ
วัดแก่โอนนะ
วัดใหญ่
เมนหมดเลย
อึ๊บอัพโอ้ย
หน้าองค์แบบนี้สององค์
อะไรนี่อะไรหนอนี่
สององค์ที่ริมน้ำไม่บอกได้ไหม
ห้องน้ำจ้ะอันนี้
ไงครับ ตัวหมู หน้า
พ่อเดินไปริมน้ำอ่ะแล้วเดินตรงไปอ่ะ นั่นแหละ
ผมไม่บอก
ถ้าไม่เดินมาก็ไม่รู้เลยเนี่ย
ยังงาม
เลือกต้นต้องว่ามัน เก็บผัก
ไม่รู้ วันยาว
เนี่ย
โอ้โหโล่งเลย ได้กินข้าวแล้ว
น้องอ่านนั่น
อร่อย
วันนี้หาที่จอดกินข้าวตั้งหลายร้าน แบบจะอร่อยไหมวะอร่อยไหมวะ นี่ไง
อร่อยนะ
เขาบอกว่าทำบุญอย่าหวังผล <laughs> ทำบุญอย่าหวังผลเนี่ยได้กินข้าวเลยยกน้ำ
ได้ผลทันตาเลยไหม
<laughs> ได้ผลทันตาเลย ไข่เจียวมาแล้วอีกหนึ่งถาดใหญ่ๆ
จ้าเอา
พ่อเบิ้ลเลยพ่อ เบิ้ลเบิ้ล
อย่าหวังน้ำบ่อหน้านะ บ่อนี้กินให้มันเต็มก่อน นะ
แม่บอกว่าตอนแรกว่าแม่จะปิดครัวแล้วนะว่ะปิดแล้วนะปิดแล้ว
แม่บอกจะปิดแล้ว
ทหารก็บอกว่ามีตรงนู้นเขาเลี้ยงแล้วก็เลยว่าจะปิด
แน่นอน
เออส่งไม่ส่งก็ไม่เป็นไรหรอก
เดี๋ยวเขาเฟซไว้หน่อยเขียนไว้ผมจะไม่ลืม
ทหารกับหมอลำว่ามีอาหารเลี้ยงอยู่เด้แต่ว่าอันนี้บ่แรงน้ำใจก็เลยบ่ทันได้ปิดครัว
คิดว่าจะขึ้นมากินอยู่วันนี้
ก็เลยบ่แรงน้ำใจทหารน่ะก็ไล่ไปพุ่นคือกันเนี่ยแต่ก็ขึ้นมานี่ก็เลยเอิ้นกินเลย
เนาะ แม่เป็นคนน่ารักอยู่แล้ว เป็นคนใจดี ไปปูเสือเรายังครับเนี่ย
โอ้ยมีเวลาที่ไหนอ่ะ
มีเวลาไหมล่ะ
กูรอแม่ด้วยนะถ้าเห็นแม่ไปก็ถึงแขนแม่ก็ไปนั่ง
ผมจะได้ไม่หลงไงเขียนแล้วก็ผมจะได้เช็ค
ท่านเขาบ่ล่ะอันปานนี้แล้ว ปานนี้แล้วสมัยท่านเขา
เต็มแล้ว ท่านกินเต็มแล้ว
เอาวางไว้เลยลูกวางเลยลูก
อร่อยมาก
ไม่เป็นไรวางไว้วางไว้ แซ่บก็ไม่กินกินแล้วก็อิ่มเจ้าของมันอิ่ม แล้วก็ดีทำงาน อย่าปากแห้งเขาไม่ได้กินใครอยู่หมองว่าล่ะแม่ อุ้ย เราไม่ได้กินนะ
เงียบเลยนะอิ่มแล้วเงียบเลย
เราไม่ได้กินอยู่ที่งานนะเรากินอยู่วัด โอ้ยกินยังกินผัดพริกด้วยแล้วเนาะ
รอแป๊บหนึ่ง
ไอ้เดี๋ยวน้ำไหน
น้ำหนึ่ง อยู่ไปเลย
เดี๋ยวเดินเลาะไปด้วยกัน
ครับผม เดี๋ยวได้นะ เดี๋ยวตามไปครับพ่อ เดี๋ยวผมไปพร้อมกับแซม
เรียบเลย
อร่อย อร่อยพี่
โคตรเลย
ยอดนะ เก็บน้ำพริกยังอร่อยนะ แซ่บ กินข้าวไม่ได้กี่วันแล้ว
ไม่ได้กินข้าวโอ้3-4 วันอ่ะ
มันกินไม่อร่อย
เนี่ยข้าวสวยมื้อแรก4 วัน
อันนี้ห้องก็อยู่ขั้ว อุบัตินะครับผมอยู่ร้อยเอ็ดครับ
เอาบักมวนโลกกำหอง
มาอาบน้ำบัดนี้อีแม่คนได้กินเขาวน้ำ
ก็แต่สมานมั้ง เจ้าเดี๋ยวเนาะ เอาไปบนอยู่ไงกูมูนะหัวเจ็บหัวว่ากูบ่เสีย กินกันอย่างนั้นนะ ไม่ไงให้กับกินโหลดก่อนซ้ำ บักพีก็อยากดิ
โอ้ยผมกินทอด เย่เด้อ
อ่ะ
โอ้ยครับ
บักพีก็อยากกินได้ไหนได้ไหน โอ้ ตับลุ่มไก่ลุ่ม ตัวมันก็สมานตัวต่าง
อ่ะพี่ยอด
ก็เจ๊
ขอบคุณแม่ก่อน
มา
มีข้าวที่บอกครับ
แต่ตัวของวัดว่าอย่างนี้
แม่ขอบคุณมากมากนะครับ
ค่ะ
ขอบคุณมากครับขอบคุณครับ
อย่าลืมนะเจ๊คิงนะเป็นคนที่จ่ายเงินจำไว้นะ
ได้เจ๊คิง ได้ครับเจ๊คิง
คนนี้เขาเป็นคนที่จ่ายเงิน
ได้ครับแม่ขอบคุณมาก
ไม่ใช่คนอื่นนะ300,000อยู่กับเขานะ
300,000อยู่กับเขาใช่ไหมจำจะอ๋อถ่ายคลิปอะ
จำไว้ นู่นคนสวยคนสวยคนสวยอยู่นู่น
ได้ครับ ได้ครับขอบคุณมากมากนะครับเดี๋ยวเจอกัน
ครับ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 
เดี๋ยวเจอหน้าห้างนะฮะ
จ้าโอ้ยมันทันเขาก็ทัน
ได้ค่ะแม่เด้อคุณค่ะแม่เด้อ
เขาไปกันดีว่าโอ้ยไม่รู้จักกัน
ผมอยู่ตรง mix เสียงอะ mix เสียง
โอ้ยเราไปตรงนี้เถียงสิ โอ้ยตายแล้วทำไมต้องทำร้ายจิตใจกันอย่างนี้
เป็นไงสบายตัวแล้ว สบายตัวสบายท้อง
กินเลยครับ ได้อาบน้ำได้มากินข้าวด้วย
โอเคครับเดี๋ยวคลิปนี้ไว้แค่นี้ก่อนนะครับสวัสดีครับ